ผ่านไปแล้วครับกับช่วงออกสตาร์ท ห้า เกมแรกของศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบห้า แฟนๆช้างศึกยุทธหัตถีคงพออกพอใจกับผลงานของ Suphanburi FC ที่สามารถเกาะอยู่บนหัวตารางด้วยการรั้งอันดับที่สาม กับผลงานที่ยังไม่แพ้ใครเก็บไปทั้งสิ้น สิบเอ็ด คะแนนจากการชนะ สาม เกม และเสมออีก สอง เกม ซึ่งช่วงนี้ถือเป็นการพักเบรกเพื่อให้เวลากับทีมชาติไทยของเราในการเตรียมพร้อมสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียที่ทีมชาติไทยมีโปรแกรมอุ่นเครื่องทั้งหมด สอง นัดโดยจะอุ่นเครื่องกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม และอุ่นเครื่องกับทีมชาติแคเมรูนในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้ ในช่วงพักเบรกแบบนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกยุทธหัตถี กับข่าวที่น่ายินดีกับ สอง ผู้เล่นของ Suphanburi FC ที่ถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติไทย สำหรับผู้เล่นคนแรก ฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าร้อนแรงเกินห้ามใจยิงไปแล้วทั้งหมด สี่ ประตู และยังนำเป็นดาวซัลโวอยู่ในขณะนี้ นั่นก็คือจักรพันธ์พรใสหรือ เจ พี เซเว่น เราไปฟังความรู้สึกของเขากันว่าเขารู้สึกอย่างไรกันบ้างกับการถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยในครั้งนี้กันครับ
ครับก็ดีใจดีใจมากครับในในฐานะที่เราเป็นเป็นนักฟุตบอล คือความใฝ่ฝันสูงสุดก็คือการไปเล่นทีมชาติไทยครับการไปเล่นทีมชาติก็ดีใจที่ได้รับโอกาสอีกครั้งครับผมก็ผมไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรไว้มากมายครับคือ อันดับแรกคืออยากกลับไปติดส่วนอันดับที่สองเนี่ยก็อยากจะทำให้มันเต็มที่ทำให้ดีที่สุดพอครับไม่ว่าผลจะออกมายังไงก็ผมยังไม่รู้ว่าผลจะออกมายังไงแต่ผมอยากจะทำให้เต็มที่ทำให้สุดความสามารถของผมครับผม
ส่วนผู้เล่นอีกหนึ่งรายที่ถูกเรียกตัวกลับมาติดธงช้างศึกอีกครั้ง นั่นก็คือประทุมชูทอง ปราการหลังตัวแกร่งที่เพิ่งย้ายมาอยู่กับ Suphanburi FC ด้วยความดุดันในเกมรับกับใจที่เกินร้อยของเขาเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เขาได้รับโอกาสในนามทีมชาติไทยอีกครั้ง หลังจากที่สลัดอาการบาดเจ็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาฟังบทสัมภาษณ์ของประทุมชูทองกันครับ
อ๋อก็รู้สึกก็ดีใจฮะแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ว่าผู้ใหญ่ให้โอกาส ได้มีโอกาสได้รับใช้ ในนามทีมชาติก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่แล้วก็ เอ่อโอกาสที่ว่าได้รับมานี่ก็พยายามจะจะจะพยายาม แสดงฝีมือเอ่อให้ให้เต็มที่แล้วก็เกินเกินร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับเป้าหมายของนักฟุตบอลนอกจากจะโชว์ฟอร์มใน ในสโมสรเต็มที่เกินร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเอ่อสำหรับความความตั้งใจก็คือ นักเตะ ส่วนใหญ่ก็คืออยากติดทีมชาติอยากจะโชว์ฝีมือในทีมชาติอยากจะอยากจะแสดงฝีมือให้ให้คนเห็นอย่างเงี้ยก็ ผมก็ อยากจะอยากจะแสดงฝีมืออยากอยากจะอยากจะแสดงศักยภาพว่าโอเคในในนามทีมชาติผมก็คือ ก็ก็เล่นได้ก็ ความสามารถก็ อยากจะโชว์ตรงนั้นเหมือนกันครับ
สำหรับผู้เล่นอีกหนึ่งรายแม้ว่าจะยังไม่มีชื่ออยู่ในทำเนียบทีมชาติ แต่ถือเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นคนสำคัญของ Suphanburi FC ที่สามารถช่วยทีมได้หลายต่อหลายครั้ง นั่นก็คือผู้เล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูอย่างอนุรักษ์ชมพูพฤกษ์ดังนั้นเรามาฟังความรู้สึกของเจ้าแฮกที่กลายเป็นมือหนึ่งแห่งถิ่นสุพรรณบุรีสเตเดียมกันครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ ดีใจที่ ผลงานของตัวเอง มีการพัฒนามากขึ้นกว่าปีที่แล้ว แล้วก็รู้สึก ว่าน้องๆที่ที่เป็นผู้รักษาประตูตำแหน่งเดียวกันนะครับ ช่วยช่วยในการเป็นแรงผลักดันให้ผม พยายามพัฒนาตัวเองมากขึ้นครับ แล้วก็รู้สึกดีใจครับที่เป็นส่วนหนึ่งของ สิบเอ็ด ตัวแรกที่ สามารถ ทำผลงานใน ห้า นัดแรกของ Suphanburi FC อย่างไร้พ่ายครับ ก็ก็รู้สึกดีใจมากครับ ถามว่าความกดดันของตำแหน่งผู้รักษาประตูตอนนี้มีกันอยู่ สาม คนครับ แต่คือเรื่องอายุ อีก สอง คนเป็นรุ่นน้องผมหมดครับ แต่ ก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูมีฝีมือดีครับ จึงทำให้เรามีแรงผลักดันที่จะ พัฒนาตัวเองให้มากขึ้นขยันมากขึ้น เพื่อที่จะยึดตำแหน่งมือหนึ่งต่อไปครับ ก็เป้าหมายก็ สำหรับตัวเองก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ แล้วก็ ขยันพัฒนาตัวเองให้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 ดีกว่านี้ครับ แล้วก็หวังว่า จะขอสักสักแชมป์หนึ่ง ในฤดูกาลนี้ครับครับผม
และนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวของสโมสร Suphanburi FC ในรอบสัปดาห์นี้ และหากมีความเคลื่อนไหวของสโมสรทางเราก็จะอัปเดตข่าวสารต่างๆให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างแน่นอนครับ